สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาพาชม ขนมหวานนะคะของประเทศอัลเบเนียเบื้องหน้าตาของขนมหวานนะพี่น้องหวานหวานค่ะน่ากินบ่ได้เด้อเบาหวานกินแล้วเบาหวานค่อยขึ้นแท้แน่นอน อันนี้คงจะเป็นกล้วยค่ะ สวยป่ะคะพี่น้อง อืม อันนี้คงจะเป็นอะไรนะ เหมือนลูกเกาลัดค่ะ อันนี้คงจะเป็น ไม่ทราบค่ะหวานหวานเบิ่งหน้าตาเค้กพี่น้อง เค้กโคตรหวานเลย หวานมาก อ๋อ อันนี้จะเป็นมะพร้าวค่ะ หวานหวานมันมันๆ สวยงามมาก อันนี้จะเป็นลูกพรุนเชื่อม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ลูกเกาลัดเขาผ่าครึ่ง สวยงามมาก กินบ่ได้ดอกค่ะ หวานหลาย Hello. I can take you I can take you photo when you make pizza. I can talk. Okay. เนี่ยค่ะ เขาใส่ใจมาก อร่อย เมื่อกี้ชิมไปแล้วค่ะ อยากจะเอาไปอีก อร่อยจริง ๆ สบายสบายบ้านนาพาชมค่ะ เขากำลังทำอาหารเที่ยงให้คนทำใหม่ๆสดๆ I can take photo for him. Yes. Good.
Si mua është beqare, si mua është beqare.
Yes, yes. <laughs> Sneak sneak a man.
Si mua është
Handsome man. Oh, make pizza.
A, jo që ka nde, ajo është e dashuruar me ty, ha.
<laughs> But
Po, po, po.
yes, yeah.
Është beqare, është beqare.
You YouTuber, YouTuber.
Ha.
E kapa o gja.
Thailand can see he make you uh,
Qa thot?
I can put in YouTuber
Ma io non capisco il tuo lingua, co- come parli?
YouTube.
Sei filippinese?
No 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 I Thailand.
Thailand, sì.
Yes.
Mere Simon Thailand.
Welcome, welcome. <laughs> Welcome to Thailand. <laughs> คุกน่ารักมาก ยังจะมาจีบค่อยอีกพี่น้องจ๋าดูสิ เนี่ย
Shoh dhe kallapses, ky është djalë i mirë, po është dhe kallapses.
อ๋อ เขาเขาทำขนมปังน่าอร่อยมาก
Po si mo, po ktheu çik tek.
Ore, ajo po shef shfaqen e po se ka pisa.
Yeah yeah
Ktheu çik.
You can see after
Qa më thotë?
I can show you.
Kur do takohemi?
Yes yes yeah
Mas dite.
Many many Thailand can look him now now. Yes, I put
Po.
I put YouTube.
Është shumë i fortë, është i patredhur.
Në YouTube, në YouTube direkt, në YouTube.
YouTube I put YouTube. I can I can look around too.
Si mo e bravo. Si bravo, bravo.
Yes yes
Dankeschön.
Okay, thank you, thank you very much. Yeah, thank you too.
Si mo, po ktheu çik çik.
Yes
Do të shoh këtu.
yes อันนี้ ketchup ค่ะ พี่น้องจ๋านี่เขาทำ ketchup. Definite, you can take more. Definite.
Ωραία.
เนี่ยค่ะ ใส่ชีสเยอะมาก อ้วนคักๆค่ะ ดูสิดูสิเขาทำโชว์เลยนะคะ เนี่ยพี่น้อง him show him show แล้วเราก็จะกินอันนี้นะคะ ต่อจากนี้ไป อันนี้ใส่ชีสลงไปแล้วค่ะ ใส่ชีสแล้วก็ใส่คลิงกะเขาเรียกอะไรนะ บ้านเรา แล้วอะไรอีก อันนี้ไส้คลิงกะ อันนี้ไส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 ้ข้าวโพด อืม มิกซ์ไม้แล้วก็คลิงกะ Now we can put inside. Yes. น่าอร่อยทำใหม่ๆสดๆ หมดทุกอันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ คนมาจับเอาจับเอาหมดเขาทำอะไรออกมาอีกแล้ว ใหม่ๆสดๆร้อนๆ เชิญเลยค่ะ มาดามชึบสักหน่อยก็คงจะหมดแล้วนะคะ เนี่ย ดูสิ ดูสิ เอาอีกแล้วใหม่ๆ สดๆร้อนๆไอศกรีม The new one.
This new, this new, this new, this new. คลิปพิซซ่า สวัสดีค่ะ You can say สวัสดีค่ะ
Good.
Very good pizza.
Something.
ขอบคุณค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ดูคนจับเอาเยอะมากๆ อาหารทำไมเยอะขนาดนี้ คนเขาก็กินเยอะนะคะพี่น้อง อาหารเที่ยงเขาทำได้ดีมากเลยบ้านเรา จัดเที่ยวแล้วทำแบบนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้นี่ ค่อยถ่ายนี้ไปดูสิ เค้กอันนี้หมดแล้วค่ะ สีแดง เมื่อกี้เขาลงมานี่เต็มๆนะคะเนี่ย ค่อยกินไม่ได้ คนนี้เอาแล้ว แต่ละคนจับอู้ อ๋อทำหก ตัดคอกัน แต่คนนี้เอานัตเตอร์แล้ว ขายดีมากค่ะ ถ้าบ้านเราขายขายโคตรดีเลยเนี่ย อาหารน่ากินจริงๆ คอยดูนะยายคนนี้จะเอาเค้กสีแดง จริงๆด้วยจะหมดแล้วค่ะ เชียร์ให้หมดเลย เอาเลยค่ะคุณยายเอาเลย อร่อยอร่อย กับบ้าแตกบ่นอกภูขาบัดนี้เห็นคนกินหลายๆ สิซิมอยู่จ้ะแต่ว่าสิเอาขนม เอาขนมอันนี้แม่จ้ะ เนี่ยค่ะ มะพร้าว อร่อยมากๆดูสิยายคนนี้แกเอาอีกแล้วที่เป็นนัตเตอร์ ขายดีจริงๆ หันมาทางนี้ค่ะหมดอีกแล้วพี่น้องดูสิเขามาวางใหม่ๆหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยถาดนี้กับถาดนี้ ทำใหม่ทำไม่ทันเลยค่ะ ดูสิ ขายดีอีหลีค่ะ เตาอึ่งเขาเนี่ย มาใหม่ๆ สดๆอุ๊ยยังร้อนๆอยู่พี่น้อง แดดเผือบๆเลย ร้อนๆ very hot new one ดูสิ <gasps> อ้าวอีกพอละ no problem no problem no problem <laughs> He want to show. เด็กหนุ่มน้อยค่ะ หนุ่มน้อยของประเทศ อันบอลเห็นก็ เขาโชว์ก็รอว่าระยอง How old are you? Eighteen. Oh, very good. Him can do too. สิบแปดปีเองค่ะ คนนี้เชี่ยวชาญมาก เดี๋ยวจะจีบไปเปิดที่เมืองไทยเลยเนี่ย เดี๋ยวจะมาเที่ยวอีก โอเค bye bye. Thank you very much เทดู